ค่ะ
ช่วงนี้เขาจะเห็นว่าการเติบโตของเมืองในชุมชนต่างๆ เองเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับและปัญหาที่ตามมานั่นคือเรื่องของปัญหาขยะมูลฝอยครับโดยทางจังหวัดร้อยเอ็ดเองมีการประชุมนะครับชี้แจงการเฮ็ด MOU กับกลุ่มพื้นที่ในการดำเนินการ เพื่อจัดการขยะเรื่องของปัญหาขยะมูลฝอยครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิตำบลสะคู่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานนะครับเปิดการประชุมชี้แจงการทำ MOU กลุ่มพื้นที่ในการจัดการมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่โซนใต้ซึ่งก็มีนายสมศักดิ์เศรษโถนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลสุวรรณภูมิพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในเทื่อนี้ โดยเทศบาลตำบลสุวรรณภูมินี่นะครับมีความประสงค์ที่จะขอดำเนินการร่วมกลุ่มพื้นที่ในบริการบริหารจัดการมูลฝอย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มพื้นที่โซนใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อได้ซอยกันแก้ปัญหาจัดการขยะมูลฝอยที่บ่ถูกสุขลักษณะ เหตุให้เกิดปัญหาขยะตกค้างสะสมเป็นเวลานาน เป็นสาเหตุให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และกระส่งกลิ่นเหม็นนะครับรบกวนพี่น้องประชาชน ก็ให้เกิดผลกระทบด้านทัศนียภาพอย่างกว้างขวาง จึงก็มีแนวทางนะครับในการดำเนินการก่อสร้างระบบจัดการขยะเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิง และก็ผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบ โดยบูรณาการและก็อย่างยืน ซึ่งจะส่งผลให้ทัศนียภาพมีความสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย และมีการใส่เชื้อเพลิงรวมถึงพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากขยะมูลฝอยไว้ใช้งานอีกนำครับ